ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ตอบคอมเมนต์เด้อนะครับมีเพื่อนๆ FC ถามเข้ามานะครับว่ารถนะครับเวลาที่ใส่กรองอากาศเข้าไปแล้วนะครับมีอาการเร่งไม่ขึ้นนะครับเกิดมาจากสาเหตุอะไรได้บ้างนะครับก็นะครับวันนี้เขาไม่ได้ระบุรุ่นรถมานะครับว่าเป็นรถรุ่นไหนนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับผมก็เลยมีการพูดคุยกันสักนิดนึงผมบอกว่าน่าจะก๊อกน้ำมันเสียเขาบอกว่าก๊อกน้ำมันเป็นปกตินะครับทุกท่าน นั่นหมายความว่าเป็นรถคาร์บูเรเตอร์อย่างแน่นอนดังนั้นผมจะพูดโดยรวมใน กรณีนี้ที่ว่าใส่ไส้กรองแล้วเร่งไม่ขึ้นของรถคาร์บูเรเตอร์นะครับเพื่อนๆเอานะครับเมื่อเราพูดถึงนะครับเรื่องของการใส่ไส้กรองอากาศแล้วทำให้รถเร่งไม่ขึ้นนะครับในส่วนตัว กรองอากาศเองนะครับมันก็เกิดมาได้จากหลายสาเหตุเหมือนกันในตัวกรองอากาศหนึ่งนะครับกรองอากาศเนี่ยเวลาที่เราไปซื้อมาผมก็ไม่รู้ท่านซื้อของแท้ของปลอมของเทียมของก๊อปเกรด A เกรด B เกรด C หรือว่า 3A อันนี้ผมไม่สามารถรับรู้กับท่านได้นะครับแต่เท่าที่เจอปัญหามานะครับ ของก๊อปของเทียมนี่แหละนะครับเอามาใส่แล้วรถเร่งไม่ขึ้นนะครับการที่รถมันเร่งไม่ขึ้นนะครับ ผมเจออยู่เคสหนึ่งนะครับใส่กรองอากาศเข้าไปแล้วก็เร่งไม่ขึ้นเนี่ย นะครับพอถอดกรองออกรถมันก็เร่งขึ้นทั้งที่เป็นไส้กรองอากาศของใหม่นะครับทีนี้ ผมก็นะครับ ทำการถอดกรองอากาศถอดเข้าถอดออกถอดเข้าถอดออกอยู่เงี้ยนะครับสุดท้ายนะครับผมก็เลยเอาลมไปเป่าไส้กรองอากาศของใหม่นั่นแหละนะครับไส้กรองอากาศใหม่ๆเลยนะผมเอาลมไปเป่ากรองอากาศนะครับแล้วก็ประกอบกับเข้าไปผลปรากฏว่ารถเร่งได้เป็นปกติอ้าวอย่างนี้ก็มีนะครับทุกท่านอันนี้ฝากไว้คิดด้วยนะครับเผื่อด้วยนะเพราะว่าบางครั้งบางทีนะครับการผลิตมาในขั้นตอนการผลิตของโรงงานอาจจะมีฝุ่นละอองฝุ่นละเอียดขนาดเล็กไปอุดตันไส้กรองดังนั้นให้ทำการเป่าไส้กรองนะครับเปิดช่องทางเดินอากาศก่อนประกอบทุกครั้งนะครับที่เป็นไส้กรองอากาศแบบของเทียมนะครับทีนี้นะครับไส้กรองอากาศบางตัว นะครับ กระดาษมันบางรูอากาศมันใหญ่นะครับรูอากาศมันใหญ่มันทำให้อากาศมันเข้าเยอะมันก็มีอาการเร่งไม่ขึ้นวูบวูบวาบได้เช่นเดียวกันนะครับทุกท่านนะ นะครับเรื่องของกรองอากาศผ่านไปนะครับถ้าหากว่าเรื่องของกรองอากาศเนี่ยนะครับถ้ากรองตันควันมันจะดำเราสังเกตได้เร่งไม่ขึ้นควันดำแล้วทีนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องของก๊อกน้ำมันสักนิดนึงก๊อกน้ำมันนะครับที่เพื่อนๆบอกว่าเช็คแล้วนะครับก๊อกไม่เสียนะครับผมก็ไม่รู้ถึงวิธีการแล้วก็หลักการการตรวจเช็คของท่านนะครับโดยปกติก๊อกน้ำมันเนี่ยไอตัวสายแวคคัมเนี่ยนะครับตัวสายแวคคัมเนี่ยตัวที่มีสายรัดนี้นะครับ ที่อยู่มุมจอฝั่งทางด้านซ้ายนะครับสายสีดำแล้วก็มี สายรัดสี เหลืองๆสีเขียวตองนะครับตัวนี้จะเป็นสายดูดสายแวคคัมนะ ถ้าหากว่าก๊อกน้ำมันเสียนะครับบางครั้งบางทีจะมีน้ำมันไหลลงมาทางสายน้ำมันเส้นนี้นะครับถ้าน้ำมันไหลลงมาสายดูดหรือว่าสายแวคคัมเนี่ยมันจะไม่ผ่านคาบูมันจะเข้าไปที่ตัวเครื่องเลยนะครับมันจะทำให้รถมีอาการอ้วกน้ำมันเร่งไม่ขึ้นควันดำจัดนะครับเมื่อเราเปิดกรองอากาศมันก็จะเร่งขึ้นได้แต่บางเคสบางคัน น้ำมันมันไม่ไหลมันไม่หยดออกมาให้เราเห็นนะสินะครับเราต้องเอาปากดูดดูนะครับถ้าเราปากดูดดูมีกลิ่น มีอาการขมๆเฟื่อนๆลิ้นนั่นหมายความว่าก๊อกของเราเสียนะมันยังไม่เสียถึงขนาดที่มันจะหยดนะครับแต่เนื่องจากนะครับแรงดูดของตัวเครื่องมันเยอะนะครับ มันก็เลยดูดน้ำมันลงมาทางสายแวคคัมได้นะครับเพราะว่าผ้าปั๊มภายในก๊อกน้ำมันเกิดอาการรั่วซึมนั่นเองนะครับทุกท่านอันนี้ก็ฝากไปพิจารณาเรื่องของสายแวคคัมที่ก๊อกน้ำมันด้วยก็แล้วกันนะครับเอาละครับต่อไปเราก็ไปดูกันที่เรื่องของคาร์บูเรเตอร์ที่ทำให้รถเร่งไม่ขึ้นเอานะครับมาต่อกันที่เรื่องของคาร์บูเรเตอร์กันสักนิดหนึ่งนะครับทีนี้นะครับ ในกรณีที่นะครับใส่ไส้กรองเข้าไปแล้วรถมีอาการเร่งไม่ขึ้นนะครับอีกส่วนหนึ่งมันก็เกิดมาจากปัญหาเรื่องของคาร์บูเรเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ นมหนูตัวนี้นะครับนมหนูหลักเนี่ยนะครับเวลาที่เราใช้งานไปนะครับมันอาจจะหลุดก็ได้นะครับ นมหนูตัวนี้นะครับชุดนมหนูหลักเนี่ยนะครับถ้ามันหลุดออกมาเนี่ยรถจะเร่งไม่ขึ้นเลยนะครับรถจะเร่งไม่ขึ้นนะครับขับได้ประมาณ 20-30 นี่แหละควันดำนะครับ น้ำมันถังหนึ่งเนี่ยมันวิ่งได้ไม่กี่ร้อยเมตรหรอกนะครับมันก็จะหมดแล้วนะครับเพราะว่ามัน น้ำมันมันลงเยอะนะครับส่วนผสมหนานะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ไปพิจารณาเรื่องของ นมหนูด้วยก็แล้วกันว่ามันหลุดไหมเราไปล้างมาเข้าขันให้เราแน่นไหมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับเราจะพูดถึงระดับของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับระดับของน้ำมันเชื้อเพลิงภายในคาร์บูเรเตอร์นะครับผมก็ได้แนะนำแนวทางวิธีการวัดนะครับ ระดับน้ำมันภายในคาร์บูเรเตอร์ของรถแทบจะทุกรุ่นไปแล้วนะครับโดยปกตินะครับเมื่อเราประกอบเข้าไป เมื่อเราประกอบคาร์บูเรเตอร์เข้าไปปล่อยน้ำมันลงมานะครับระดับน้ำมันจะต้องอยู่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับนี่ไม่เกินครึ่งหนึ่งนะครับไม่เกินขอบของคาร์บูเรเตอร์ถ้าเป็นไปได้นะครับเอาขอบล่างเนี่ยนะครับเอาขอบของหัวน็อตเนี่ยนะครับจะเป็นดีนะครับ ในกรณีของรถพวกเวฟนะครับในกรณีของรถพวกเวฟเนี่ยนะครับเอาให้มันชนหัวน็อตเนี่ยพอดีนะครับเอาให้มันชนหัวน็อตพอดีแต่ถ้าจำเป็นถ้ามันจะเกินก็คือรถรุ่นไหนก็ตามไม่ควรจะเกินฝานะครับครึ่งหนึ่งของฝานะครับเพื่อนๆนี่ของฝาเนี่ยนะครับรอยตะเข็บเนี่ยไม่ควรจะเกินนี้นะครับแต่นะครับถ้าหากว่ารถคันไหนมีอาการนะครับน้ำมัน สูงกว่าระดับนะครับสูงกว่าระดับที่กล่าวมานะครับรถบางคันมันไม่รั่วออกข้างนอกนะสินะครับมันไม่ล้นออกท่อระบายนะครับเนี่ยสมมุติว่าถ้าน้ำมันมันท่วมมาถึงตรงนี้นะครับเห็นไหม นะครับถ้ามันเลยขึ้นมาปั๊บนะครับถ้ามันเลยขึ้นมาปั๊บเห็นไหมรูน้ำมันเนี่ย นะครับกับระดับน้ำมันที่มันเลยขึ้นมานะครับพอน้ำมันมันท่วมมันเลยขึ้นมามันก็จะไหลมาตามรูต่างๆเนี่ยที่อยู่ภายในคาร์บูเรเตอร์นะครับไหลมาตามรูต่างๆแล้วก็เข้าไปที่เครื่องยนต์นะครับในกรณีแบบนี้ก็นะครับมาทำการตรวจเช็คกันเนี่ยนะครับก็คือชุดเข็มลูกลอยกับชุดลูกลอยมันสึกหรอหรือไม่นะครับในกรณีน้ำมันท่วม ระดับน้ำมันสูง กว่าปกตินะครับในส่วนขั้นตอนของการเช็คย้อนกลับไปดูใน ช่องของเราช่องของผมได้นะครับก็เคยทำคลิปไปแล้ววิธีการวัดระดับน้ำมันภายใน ห้องลูกลอยนะครับเพื่อนๆเอานะครับทีนี้ อีกปัญหาหนึ่งนะครับก็คือรถของเราเนี่ยนะครับจะมีปัญหาอาจจะมีรถหลายๆรุ่นนะครับที่มีไอ้ปุ่มตะเปาะตะแปะอยู่แบบนี้นะครับนี่ไอ้ปุ่มแบบนี้นะครับ มันมีหลายรุ่นนะครับที่มีแบบนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าวาล์วตัดอากาศนะครับวาล์วที่อยู่ด้านข้างคาร์บูเรเตอร์นะครับ ผมจะถอดให้ดูนะครับไอ้วาล์วตัวนี้นะครับมีผลนะครับมีผลนะ มีผลทำให้รถเร่งไม่ขึ้นนะครับทุกท่านเวลาถอดก็ให้ระวังเรื่องของโอริงเรื่องของสปริงที่จะกระเด็นหล่นหายด้วยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าข้างในมันมีสปริงเวลาถอดก็กดไว้อย่างนี้นะครับกดดีๆนะครับอย่าให้มันหลุดกระเด็นออกมานะครับเวลาที่เราถอดออกมานั่นไปแล้วพี่น้องนะครับเอานะครับในเมื่อมันกระเด็นไปก็กระเด็นนะครับนี่มีโอริงหนึ่งตัวอย่างนี้นะครับผ้าแวคคัมตัวนี้นะครับผ้าแวคคัมเนี่ยไอ้ดำๆแผ่นใหญ่เนี่ยนะครับ ผ้าแวคคัมตัวดำแผ่นใหญ่ตรงนี้นะครับถ้ามันรั่วมันขาดเนี่ยมันก็ทำให้ส่วนผสมหนาควันดำเร่งไม่ขึ้นได้เช่นเดียวกันเราต้องถอดออกมาแล้วก็เอาไปส่องใส่แดดดูนะครับว่ามันมีร่องรอยของการรั่วซึมไหมถ้ามันรั่วซึมก็ไปซื้อมาใส่มันมีแยกขายแล้วนะทุกวันนี้นะครับผ้าแวคปั๊มผ้าแวคคัมนะครับวาล์วตัดอากาศด้านข้างคาร์บูเรเตอร์นะครับเพื่อนๆนะครับนี่ก็เป็นนะครับสาเหตุที่ทำให้รถของเรานะครับมีอาการเร่งไม่ขึ้นนะครับทุกท่านนะ รวมไปจนถึงฝากอีกหนึ่งกรณีก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆอันนี้ เป็นคำแนะนำก็แล้วกันให้เพื่อนๆทำการตรวจเช็คด้วยว่า ท่อ ID นะครับท่อ ID หรือว่ายางปากคาร์บูเรเตอร์เนี่ยที่เราไปซื้อมาใส่ใหม่เนี่ยนะครับไอยางท่อ ID ที่ต่อจากปากคาบูเข้าไปที่กรองอากาศเนี่ยนะครับยางท่อ ID เนี่ย บางทียางท่อ ID มันยาวเกินไปนะครับมันยาวขึ้นไปชนเพดานกรองนะครับรถหลายๆรุ่นนะครับเคยซื้อมาใส่แล้วท่อ ID มันยาวขึ้นไปชนเพดานกรองอากาศมันเข้าน้อยเข้าไม่ทันนะครับมันก็เร่งไม่ขึ้นเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ไปตัดออกซะถ้ามันยาวเกินไปนะครับเพื่อนๆนะโดยเฉพาะตระกูลมีโอฟิโน นะครับมีโอฟิโนเนี่ยนะครับยาง ID มักจะยาวขึ้นไปชนเพดานกรองอากาศนะครับ ทุกท่านเวฟก็คือกันเด้อเวฟรุ่นใดเนาะผมเจออยู่นะครับท่อมันยาวพี่น้องนะครับ ก็ตัดออกก็แล้วกันนะครับ ทุกท่านอ่ะนะครับ ในคลิปนี้ก็นะครับคงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ เอานะครับ ขอโทษขออภัยผมขอ พูดเสริมอีกสักนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะปิดคลิปนะครับ ในตระกูลเวฟนะครับ ในตระกูลเวฟมันจะมีท่ออากาศตรงนี้นะครับ ท่ออากาศตรงนี้นะครับ มันจะต่อเข้าไปที่ ไส้กรองอากาศขนาดเล็กนะครับ ให้เอาลมเป่าด้วยนะครับว่าท่ออากาศที่จะมาเข้าคาร์บูเรเตอร์ตรงนี้นะครับ มันอุดตันหรือไม่ถ้าอุดตันนะครับรถจะเร่งไม่ขึ้นมีอาการควันดำเช่นเดียวกันนะครับ ในตระกูลของเวฟนะครับ มันมีไส้กรองอากาศอยู่นะครับ มันต่อไปเนี่ยมันก็จะไปผ่านกรองอากาศตัวเล็ก แล้วถึงจะไปเสียบเข้ากรองอากาศตัวใหญ่นะครับเพื่อนๆเอาให้เราทำความสะอาดสายอากาศที่จะมาเข้าคาร์บูเรเตอร์ด้วยก็แล้วกันนะครับ เพื่อนๆฝากไว้ด้วยนะ